วันหนึ่งมันก็บอดสนิทเลย วันที่สนิทเลยเนี่ยจำได้ไหมฮะ
จำแค่ประมาณปีได้ค่ะประมาณปี 47 48 ซึ่งตอนนั้นก็เห็น แค่เงาเงาและเงานี่ก็จะแบบ น้อยลงน้อยลงสมมุติว่าถ้าเทียบเป็นบันไดอะค่ะอาจจะเห็น4ขั้นแล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆจนเหลือขั้นเดียวแล้วพอตื่นมาอีกวันนึงก็ไม่เห็นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเราก็เราทำใจไหมฮะ ไม่ทราบว่า เฮ้ยวันหนึ่งเราก็จะไม่เห็นละเราเห็น4ขั้นน่ะ แล้ว เหลือ3แล้วเหลือ2
ทำใจ ยากมากนะตอนนั้นน่ะ รู้สึกว่าเรามีความเสียใจ ในความตาบอดของเราเนี่ยเยอะมากคือเราเสียใจมากๆแล้วก็ มันมีปัญหาหลายอย่างที่เข้ามาในชีวิตอะค่ะ ประเดประดัง ก็งานของเราเนี่ยก็ต้องหยุดชะงักลงไปครอบครัวของเราก็ชะงักตามไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะในขณะที่เรากำลังตาบอดแล้วทักษะการใช้ชีวิตเราไม่มี เราก็มีความเครียด
คุณยาทำงานธนาคารใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะทำงานธนาคาร
และทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่
ยังทำที่นี่อยู่ก็เปลี่ยนตำแหน่ง
เป็นตำแหน่งเท่านั้นเองก็อาจจะมีปัญหาบ้างแต่ว่าทางนายเราก็ยังให้งานเราทำอยู่
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากเห็นบอกมีผลทางด้านครอบครัวด้วย
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ แต่งงานนะคะมีชีวิตครอบครัว ก็ ค่อยๆลดระดับลงไปเหมือนสายตาของเราแล้วก็ แยกย้ายกันไป
การ ยอมรับว่าตัวเองตาบอด น่าจะเป็นเรื่องที่ทำยากที่สุด ใช่ไหมครับ
ยาไม่เคยเขินนะคะที่เป็นคนตาบอด แต่ยามีปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตคือเราใช้ชีวิตแบบเดิมไม่ได้ เราไม่มีทักษะแล้วเราก็ทำงานนะคะเราไม่มีเพื่อนเป็นคนตาบอดที่จะมาปรึกษาจากที่เราเคยอยากจะไปทานข้าวในห้างอย่างเงี้ยค่ะเราทำไม่เป็น เราไม่รู้จะทำยังไง เราต้องอาศัยคนอื่น อย่างเงี้ยค่ะ ยาก็จะมีปัญหาเรื่องนี้มากกว่า คือ
เห็นบอกว่าอยู่กับบ้านเป็นปีๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ คือถ้าไปไหนก็ต้อง ตอนนั้นยังมีครอบครัวนะคะไปไหนก็ต้องอาศัยให้เขาพาไปรับไปส่งถ้าไม่ว่างเราก็อดไปเพราะว่าเราเดินทางไม่เป็น ได้แค่ไปทำงานแค่นั้น
เห็นบอกว่าเกือบจะไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้แล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ คือมันมีความเครียดอะค่ะเหมือนกับว่าพอตาบอดสนิท ก็อยู่แต่บ้านจะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ เป็นคนที่ชอบเที่ยวชอบเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีความอึดอัด
ครับ
อึดอัดแล้วก็กดดันนะคะ
อืม
ก็มีอยู่วันหนึ่งเรามีความรู้สึกว่า เราไม่ไหวแล้วล่ะเราไปแล้วเราไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไม่นอนเลยนะคะ3 คืน คือเราไม่นอนเลยเราคิดแต่เรื่องนี้ค่ะ
โอ้
แล้วเราก็ตัดสินใจว่า
อืม
เราตัดสินใจจริงๆแล้วทีนี้คือที่ผ่านมาเนี่ยพอเรารู้ว่าเราจะตาบอดเนี่ยเราคิดเรื่องนี้ตลอดแต่ไม่เคยทำมีความคิดว่าถ้าทำแล้วไม่สำเร็จเนี่ยเกิดพิการซ้ำซ้อนนะคะ
โอ้
ก็จะลำบากกว่าเดิม
ใช่ใช่
ก็ไม่เคยทำเลยแต่มันคราวนี้ค่ะประมาณต้นปี61อะค่ะเราตัดสินใจแล้วแต่พอเอิญคือต้องไปพบคุณหมออะค่ะปีหนึ่งปีละครั้งหลังๆอะค่ะ ก็เป็นไปดูบัตรนัดแล้วเนี่ยคุณหมอนัดพอดีก็เลยบอกไปพบคุณหมอก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ปรากฏว่าวันที่ไปหาหมอ เป็นวันที่ เปลี่ยนชีวิตของคุณยาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เราไปในสภาพไม่หือไม่อือแล้ว คือตาไม่ตอบสนองแล้วคือเราไม่รับรู้อะไรแล้วเราตัดสินใจแล้วแต่เรามีนัดเราก็ไป
ดูสิเป็นคนที่มีสัจจะกับชีวิตมาก คือหมายความว่ามีนัดอ่ะเรานัดกับหมอเดี๋ยวหมอเขาว่าเอาเนาะ
คุณหมอพูดอะไรก็ค่ะคือใครดูดีค่ะคือฆ่าไปหมด
อา
ไม่เอาอะไรแล้วไงคะฆ่าไปหมด
ก็
แล้วก็ไปยืน นั่งรอที่หน้าห้องเพื่อที่จะเอาใบรับรองแพทย์อะค่ะ นางพยาบาลก็มาพูดบอกว่าคุณหมอบอกว่าให้ไปพบอีกครั้งหนึ่งเราก็งงคุณหมอเรียกทำไมนะ
อืม
ก็เดินเข้าไปห้องอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณหมอคงสังเกตเห็นอาการเราแหละ
อืม
พอนั่งปุ๊บคุณหมอพูดบอกว่า มีอะไรอยากจะเล่าให้หมอฟังไหมโอ้โหเท่านั้นแหละค่ะ
อืม
ร้องไห้แบบโฮเลยอ่ะ
โอ้โฮทำนบแตก
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็เล่าความอึดอัดทุกสิ่งทุกอย่างว่าเราอึดอัดมากเรามองไม่เห็นแล้วเราตาบอดสนิทเราทำอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่าปัญหาสารพัดที่ตัวเองติดขัดอยู่ให้คุณหมอฟังคุณหมอก็นั่งฟังจนนั่งฟังอยู่นานมากค่ะสักครึ่งชั่วโมงคุณหมอก็เลยพูดบอกว่า
อืม
ผมมีคนไข้ที่เป็นเหมือนคุณเป็นโรคเดียวกันเลย
อืม
แต่ตอนนี้เขาสามารถที่จะปรับตัวและก็ใช้ชีวิตได้แล้วแล้วก็มีความสุขกับชีวิตใหม่ ผมหวังว่าคุณจะมีความสุขและก็พบกับชีวิตใหม่ คุณหมอพูดแบบนี้ค่ะเราก็เลยรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาค่ะ
โอ้
แล้วก็พูดกับคุณหมอว่า
อืม
เดี๋ยวคราวหน้าถ้าคุณหมอนัดเจอกันนะคะเปลี่ยนใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ฉันเปลี่ยนใจแล้วฉันไม่ตาย
ใช่ค่ะ
ขอไว้นะฮะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะท่านผู้ชมฮะเรื่องนี้เป็นเรื่อง feel good นะฮะตามมาเรื่อยๆครับผู้หญิงคนนี้ในปัจจุบันมีความสุขในชีวิตมากเราจะถามถึงชีวิตของคน ตาบอดหลังจากนั้น ฝึกยังไง เห็นบอกว่ามันยากตรงที่ว่าการใช้ชีวิตนั่นแหละมันต้องเริ่มตรงไหนหลังจากที่คุณหมอบอกว่าเอ้ยมีคนทำได้เดี๋ยวฉันจะทำได้บ้างเริ่มยังไงครับคุณยา
ก็เราจะมี สายโทรศัพท์อะค่ะของคนตาบอด 1414 เป็นสายห้องสมุดหนังสือเสียงอะค่ะเวลาโรงเรียนหรือมูลนิธิต่างๆจัดโครงการอะเขาก็จะใส่เอาไว้ด้วยก็จะมีบอกว่ารับสมัคร ไปเรียนการใช้มือถือของคนตาบอดอะค่ะโครงการนี้ต้องไปนอนด้วยกัน5คืน พอไปอยู่ด้วยกันในกลางคืนเนี่ยผู้หญิงก็จะมารวมกันนะคะแล้วเราก็เล่าปัญหาให้เขาฟังเขาก็บอกว่าคนตาบอดเราอะค่ะถ้าเดินทางไม่ได้อะจะใช้ชีวิตไม่ได้เลยจะไปร่วมกิจกรรมหรือจะไปพบใครหรือจะไปทำอะไรก็ไม่ได้อะค่ะ
อืม
เมื่อก่อนเราฟังหนังสือเสียงที่บอกโครงการต่างๆอะค่ะผ่านมาหลายปีเนี่ยก็จะมีบอกเอ้าพาคนตาบอดไปเที่ยวหรือนัดพบกันตรงนั้นตรงนี้เพื่อทำกิจกรรมบันได3ขั้นที่อนุสาวรีย์ชัยเราก็ว่าบันได3ขั้นคืออะไรแล้วก็คนตาบอดเดินทางยังไงไปคนเดียวทำได้ยังไงเราไม่เข้าใจเลยค่ะตอนนั้นนะคะเพื่อนก็บอกเอางี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะไปสมาคมคนตาบอด
อืม
แถวใกล้ๆอนุสาวรีย์ชัยอะค่ะ
อืม
ไปพบกันที่นั่นให้เราไป
เอาแล้วเอาแล้ว
เราก็ฮึดนะคะ
<chuckles> เอาแล้ว
เดิน
ฉันต้องไปคนเดียวด้วย
ไปคนเดียวค่ะนั่งรถตู้ไปแล้วเราก็ไปดุ่มๆอย่างนั้นนะคือเรามีใจแต่ทักษะเราไม่มีแล้วก็คอยถามคนขับรถอะค่ะ ตอนนี้อย่าลืมจอดนะคะ อย่าให้เลยนะคะคือกลับไม่ได้อะค่ะคืออย่าเลยนะคะ ถึงแล้วยังคะจนคนขับรถอะค่ะหันมาบอกว่าใจเย็นๆนะไม่มีใครใจไม้ไส้ระกำหรอกเดี๋ยวจะจอดให้ลง
อืม
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ